ต้อง blind แล้วล่ะ เสร็จ blind ครับ blind คนหนึ่งครับ เอาให้ blind ให้หมดอะแหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอุ้ยหายตัวก่อนหายตัวก่อน blind ไปดิ blind ไปดิ นี่ไงเจ็บปวดขอบอกโคตรเจ็บอะ กระแทกมากระแทกมาเร็ว blind blind เรียบร้อยไปนี่แหละยกให้เป็นเป้านิ่ง blind อีก blind อีกนั่นแหละ เรียบร้อยไปครับ ไอ้นู่นไอ้นู่นอะไรเนี่ย ก็ต้อง blind ไปคนหนึ่งครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดู Atlas กันหูยใช้ Lantern Dazzler แล้วดูมันสิ <laughs> ปืนมันโคตรยาวอ่ะแล้วคือมันติดตรงหัวข้างหน้าเว้ยมันก็เลยดูแบบตลกตลกแบบนี้นะแบบเอาถอดเอาไปฟาดเป็นกระบองได้ไหมเนี่ยเฮ้ยซึ่งที่ผมคิดไว้คือเจ้า Atlas ครับผมมันปิดโล่ได้อะไรได้ใช่ไหมถ้าเกิดศัตรูเข้ามาในระยะแล้วโดน skill ของนักบินเชฟบรอยคนนี้ ซึ่งผมว่าเจ้าปืนเนี้ยผมชอบนะเพราะว่ามันสามารถ blind ศัตรูได้ support ทีมได้ดีมากๆครับผมแต่ว่าไททันสายลุยอย่าง Atlas ใช้ปืน support อย่างนี้มันจะ work หรือเปล่าวันนี้ เฮ้ยก็ต้องไปลองเล่นกันดูครับผมกับปืนตาบอด Atlas ครับเพื่อนๆสำหรับความเชี่ยวชาญเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Attack นะครับนี่มีตาทิพย์ด้วยยิงแรงขึ้นและ skill ของนักบินก็ตามนี้เลยครับผม สุดแล้วไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Atlas สายลุยสายปะทะเนี่ยใช้ปืน support อย่าง Lantern Dazzler มันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยว้าว <laughs> ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย test ครับ นั่นแหละนั่นแหละ warp มา อะไรเนี่ยแลนสล็อตเหรออ๋อ Angler ซ่าจริงจริง <laughs> ปืดเข้าไปครับ เรียบร้อยเฮ้ยเสากลางครับ test ก็อยู่เสากลาง นี่ไงนี่ไงเอาดิแตกพลงเพลงพลงเพลงอ่ะฮ่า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 หายหายหาย ไอ้นี่ครับเล็กตัวเมื่อกี้เล็กตัวเมื่อกี้ เนี่ยปืนละ500ไงเรียบร้อยไปดีริ้วริ้วว้าว จัดครับ อ้าวอะไรวะเนี่ย Raptor ครับ เฮ้ย Mauler เลยเหรอไม่ใช่ Raptor เหรอ อือหือ นั่น ไอตัว600นี่แหละไอตัวปัญหาเลย โอ้ยเสร็จกัน แอตลาสครับ ไหนวะไอตัว600นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว จัดมา โดดไปครับ บรายบรายบรายอโลกิครับเอาไปก่อน นี่ไงปืนบรายมันก็ดูดี ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกให้เป็นเป้านิ่ง บลายอีกบลายอีกนั่นแหละ เรียบร้อยไปครับ ไอ้นู่นไอ้นู่นอะไรเนี่ย ก็ต้องบลายไปคนหนึ่งครับผมว้า สุดยอดนะเอาจริงนะอาวุธตัวนี้นะ damage ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ เรียบร้อยไป โอ้โอโอ้โอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ จัดมา ไหนโล่หลายชั้นเหรอหุยหุยหุย โดดก่อนโดดก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจัดการตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ ชืดมาจ้า จะขึ้นจะเข้าไหมจะเข้าไหม กระแทกลงมาครับปิดโล่ไงนี่ไงโอ้ ไอ้นู่นครับบลายบลายบลายโอเคบลายแล้วครับ เทสครับ โล่แตกรัวๆครับ นะเราจะต้องจัดการนี้ให้ได้ก่อนนะ นี่แหละนี่แหละก็ต้องบลายครับผม ยิงไปยิงไปบลายครับเรียบร้อยสุดยอดเฮ้ยนี่คนนึง เสร็จไป ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรตกใจหมด โอเค เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ หายตัวครับโดด กระแทกลงมาครับปึ๊บให้มันบลายก่อนบลายป่ะบลายป่ะเร็ว โอ้ยโล่เราก็หายเหมือนกัน โหหมดครับ ต้องไปก่อนครับนี่อ่ะเมาเลอร์ครับ อ้าว โอเคต้องบลายก่อนบลายเปล่าวะ โอ้ ตกลงบลายไหมเนี่ย <laughs> มองไม่ออกเลยเศษดิ ยังอยู่ไหมแอตลาสไม่อยู่แล้วครับเหลือลุกคนเดียวแล้ว ลุกก็ต้องบลายไป เร็ว อ้าวโล่มาแล้วว่ะ โดดโดดโดด มาครับผม อ๋อจับลุกก่อนปึ๊บ นั่นแหละโยกโยกจับสองคนก็ต้องโยกดิ แล้วก็บลายด้วยเสียดเสียดอุ้ย นี่ครับผมโดด เทสครับ จัดมา ว้า ยกขึ้นครับ จะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้า โอ้โหเศษไป วู้ นี่แหละนี่แหละแอตลาสปืนบราย โคตรแก้ทาง <laughs> แอตลาสครับมา โดดก่อนเลยครับอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกจะช่วยเพื่อนช่วยยังไงดีไอ้นู่นครับ มูลูเมสครับ จัดมาแล้วก็ต้องบลายบลายบลาย เศษไปครับผมเฮ้ยอัลติเมทอาเธอร์ว่ะ ยกขึ้นมาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหายตัวก่อนหายตัวก่อนบลายไปดิบลายไปดิ นี่ไงเจ็บปวดขอบอกโคตรเจ็บอ่ะ โดนครับ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับโอเคครับช่วยเพื่อนครับ ยกไว้ให้ครับนานแหละบลายป่ะบลายป่ะบลายป่ะ ไม่บลายไม่บลายนิดเดียวแหม โอเคเพื่อนจัดการได้แหละเฮ้ยตัวนี้ครับ ลีสครับ นั่นไงนั่นไงก็ต้องบลายครับ โอเค เดี๋ยวก่อนหลบหลบหลบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้เพื่อนเฮ้ยแอตลาสเหมือนกันเลยครับบลายไหมอ่ะโอ้โอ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  จัดมาคอนดอร์ครับ โอ้ไม่บลายเอาไปก่อนครับเอาเสาอื่นก่อนดีกว่าผมว่าถ้าเกิดไม่เอาเสานี้อาจจะไม่รอดว่ะ โอเคบลายครับ จัดมาจัดมาจัดมา โอ้โห ชุบชอบชุบชอบกันเลย เอาดิ แตกไหมแตกไหม จัดมาครับ ลงมาก่อน reload reload แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอ reload แป๊บนึง โอเคครับช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า โดดครับ ถ้าเกิดนายไม่กระแทกอ่ะ มันก็จะไม่ปิดโล่งไงเรียบร้อยไป ว้า เร็ว reload reload จะเอาว่างั้นจะเอาว่างั้นบลายไปดิ นี่ไงนี่ไง เราอะมีตาทิพย์ ไหนวะไหนวะอยู่นี่ครับ โอ้โหจบเลย มา เจอแอตลาสเราบ้างดิ จัดไปครับบลายไหม โดนก่อนเลยบลายไปบลายไปบลายไป เอาหลบล็อกเฮ้ยโดนล็อก โอ้โห ไหนเนี่ยเฮ้ยไม่จับเป้าตัวนี้ จนตัวหมดแล้วยังไม่ได้ล็อกเป้าเลยอะ ล็อกมาครับกระแทกลงมา นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยบลายไปดิ เฮ้ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นไงโอ้โหหันข้างก่อนครับ โดดก่อน กระแทกมากระแทกมาเร็วบลายบลายเรียบร้อยไปนี่แหละได้เปรียบตรงนี้แหละโอเค จัดมาดิหมี หมีน้อยหมีน้อย โอเคโดดครับ ลุยแล้ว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  ยกขึ้นมา โอ้บลายไปดีครับ โอ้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  โดดอีกโดดอีกอือหือ ดีนะทันอ่ะ อ้าว Arbiter เหรออ๋อมันจอดโล่ Mauler กี่ตัว มาลองดูดิฝูง Mauler 5-6 ตัวเนี่ย โอเคครับผม blind ไปก่อนหนึ่งครับ อีกคนนึงอีกคนนึงมา โดดก่อนเอามุมเอามุมเอามุม เอาไปคนนึง ยานแม่ลงมา2 1เร็ว ตัวนี้อ้าวแต่ตัวแดงซะงั้น บลายไปดีครับบลายไปดีครับโดดครับ อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง นั่นไง อะไรอะไรอะไร บลายดีครับผมต้องบลายแล้วล่ะเซตบายบลายครับ บลายคนนึงครับ เอาให้บลายให้หมดอะแหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว2 1ครับ ต้องบลายครับ อ้าวฮะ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  แหม อะไรอะไรก็ต้องบลายสิครับผม ไปเราไปลุยช่วยเพื่อนดีกว่า จัดมา เอาเอาเอาหู ลูชดอครับ ต้องบลายครับ ซึบ ไม่บลายว่ะ โอ้ยอึดอัด <laughs> โอ้ย กระแทกลงมา บลายบลาย เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ครับเรียบร้อยไปหนึ่ง อ้าว โดนฮูกินจากใครอะข้างหลังเหรอโอ้โห กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยมันก็ support ทีมดีไว้แล้ว blind ศัตรู blind หัวร้อนแน่นอนพอ blind ใช่ไหมแล้วมันก็ cooldown พออีก5วินาทีผ่านไปมันก็ blind ได้อีกแล้ว ปืนนี้มันเลยสร้างความปั่นป่วนในสนามมากๆครับผมช่วยเพื่อนได้ดีมากและไม่ได้ช่วยเพื่อนได้อย่างเดียวเว้ยตัวเราเองก็เอาตัวรอดได้ใช่ไหมแต่ว่ามันยาวไปหรือเปล่าเนี่ยพอติดกับแอตลาสแล้วมันดูตลกมาก <laughs> ดูดิโคตรยาวอะไรวะ แต่ก็ใช้ได้นะถือว่าเป็นอาวุธที่ผมชอบนะเอาจริงคือถ้าเกิดศัตรู blind ใช่ไหมแม้ว่าจะใช้ปืนแรงแค่ไหนก็ยิงไม่โดนไง อันนี้นะครับผมคือข้อดีของเจ้าปืนนี้แหละแต่ damage มันก็อาจจะไม่เหมาะกับพวกที่ลุยจ๋าๆเข้าไปปะทะใกล้ๆเพื่อนๆก็ลองเล่นกันได้นะครับผมไม่ต้องเป็นต้องติดกับเจ้าไอลาก็ได้ติดกับหุ่นตัวอื่นก็ได้ยิ่งหลายกระบอกอ่ะ4กระบอกอย่างนี้ใช่ไหมฮับด้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะ blind เร็วขึ้นด้วยนะเบอร์ซาลีแยครับผมไททันธนูติดใหญ่3อันเลยอันเนี้ยโคตรมันเขาบอกนั่นแหละครับเพื่อนยังไงก็สามารถมาคุยกันได้นะว่าเพื่อนๆชอบเซตนี้หรือเปล่าและเพื่อนๆยังใช้ปืนตาบอด Lantern Dazzler เนี่ยอยู่กับไททันตัวไหนก็มาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและแอสลาดขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Baller